ว้าว ว้าวมาก นี่แยมบลูเบอรี่นะคะทำเองกับมือ นี่แยมสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้เค้ก เค้ก วานิลากับเค้กช็อกโกแลต นี่สมาชิกทีมเรา ถ่ายรูปถ่ายรูปหนึ่งสองสามทุกคนเลยนะคะห้าคนกลุ่มเราเลยนะหนึ่งสองสามกดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อยหนึ่งสองสามโอเคค่ะ
ยิ้มทำไมแมสอ่ะ
ว้าว
น้องที่เคย อบรม
พี่นิ่มคะ
ใช้เบอร์แรงสุดนะคะ ก็ได้
เบอร์แรงก็ได้
แต่ระวังไหม้นิดนึงอ๋อค่ะ อันนี้เริ่มขึ้นแล้วเห็นไหม มันใช้เวลาถ้าเป็นเครื่องที่ตั้งโต๊ะที่มันจะไวกว่า ถ้าที่ตีมือถือมันก็จะใช้เวลานิดนึง
ไม่ต้องใช้น้ำแข็งมาช่วยอะค่ะ
ให้มันเย็นไวขึ้นถ้าจริงๆถ้าเป็นเครื่องตั้งโต๊ะไม่ต้องใช้เลยเอาออกจากตู้ที่ตีได้เลยแป๊บเดียว อันนี้เริ่มเป็นเขาแล้วเนี่ย แอบดูนี่อันนี้เขาเริ่มขึ้นเป็นฟิล์มแล้วเนี่ยเห็นไหม ไอเดียพูดจริงจริงเหรอ ก็คง จริงจริงเนี่ย